พริกหวานนะครับนี่สำรวจตลาดตรง หน้าสถานีวิจัยขุนแม่วางนะครับสินค้าชาวเขานะครับ
ถุงละร้อย
เปิ้ลชิมนะคะ
ฮะไอ้นะ
แอปเปิ้ลชิมได้ค่ะ
ชิมได้ชิมแอปเปิ้ลนะ
ชิมได้
ลองชิมไหม
แอปเปิ้ล นี่เขาจะให้ชิมนะครับ นี่วางเลยแล้วกัน โอ้ ชิม
อันนี้เป็นแบบลูกเล็กใช่ไหม
ค่ะอันนี้เป็นแบบลูกเล็ก
อืม อืม
ไม่ไม่เป็นไรจะให้
อืมอืม อืม
แบบออกสีชมพูกับสีนี้เป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
เอาอันไหนอ่ะ อ๋อ
อยู่ได้กี่วันนะเนี่ย
เอ่อแอปเปิลจะอยู่ได้นานกว่าลูกพลับค่ะ
อืม
อ๋อ แล้วก็
สนใจชิมลูกพลับไหมคะ
ลูกพับเนี่ย
ลูกพับไม่ใช่นะ
<laughs> ว่าจะเอาไปฝากพ่อวันศุกร์นี่
พอไหมเนี่ยต้องฝากปะปูอีกไหมเนี่ย
นะคือว่าเนี่ยปอ นะคือว่าค่ะสม
แล้วแต่
อย่างนี้
อืมก็ได้ก็ได้แต่ไม่ กี่ถุงสามสี่
สาม
เขียวๆหน่อย
นี่
ไม่เอาสตรอเบอรี่
อ๋อกินกินมาเยอะแล้ว
กินไปข้างบนแม่ตอนหลวงเรากินแล้วพอดียังไม่ได้กลับก็เลยกลัวเดี๋ยวมันไม่
อ่า ไม่เอาขิงขิงก็มี
ขิง
ขิงนี่โอ้โหใหญ่มาก <laughs> นี่สตรอเบอรี่กินไปข้างบนหมดแล้วนี่ก็อะโวคาโด
เอากี่ ลูก
เอาลูกใหญ่ๆมีเนื้อมีเยอะ
นี่ อืม เลือกมาเลยอันนี้อันนี้ผมกิน
ใหญ่แต่กิน มันต้องกลับไป
นี่ โลแปดสิบนะครับ เออ เอาแบบไม่ค่อยสุกก็ได้ไปถึงที่นู่นกว่าจะพี่จะกินก็วันจันทร์เนี่ย
คนเล็กๆเอาไหม
เออแล้วแต่แล้วแต่เลือก
อันเนี้ยอันนี้สุกอะ
นี่
เอาค้าๆกันก็ได้ค่ะที่แบบ
เออจะได้ไล่ไล่ลำดับกินเนี่ยเออ
ถ้าเอาไว้แบบ อย่างเดียวกันเดี๋ยวมันจะกินไม่
อืมราคาเนี่ย นี่ให้ ให้แฟนคลับหยิบให้นะครับถ่ายอย่างอื่นไปก่อนนี่
มันก็ยัง
นี่ขิง
กินหมดแล้ว กิโลละ
ช่าง
เรื่อง
ต่อช่าง รถก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ <coughs> ปึ๊บ โลนิด
ยูโรเอากิโลเตียเนี่ยตา
เอาอีกลูกหนึ่ง
มองไม่เห็นอะ
ไม่
ๆลูกเล็กๆ
ลูกเล็กอะมันก็ไม่เห็นมีอันไหนเล็กเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอเล็กเหรอ
เอาลูกเล็กนี่
เนี่ยเหรออืมนะ
อันนั้นสุกละ
อันเนี้ยเหรอ อืม เกินเกินอยู่ดี
ตรงนั้นคือศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่นะครับ ก็อันนี้วัดป่าขุนแม่ วาก ขุนวางวะ นี่นะครับก็ เป็นตลาดชุมชนครับก็แวะซื้อ แอปเปิล แล้วก็อะโวคาโดครับแล้วก็มันปิ้งมากินนะครับ พี่เตี้ยหมอชอตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ไปไหน เดี๋ยวขนมปังให้เขากิน